สวัสดีท่านผู้ชม พบกันอีกครั้งนะครับ ทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชม วันนี้เรามาขอตัวเลขนะท่านผู้ชมเนาะ มาขอโชคขอลาภกับแม่ตะเคียนทองนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะเข้าไปขอตัวเลขกับแม่ตะเคียนทองนะครับท่านผู้ชมเนาะก่อนที่เราจะเข้าไปขอตัวเลขเราก็มาดูบรรยากาศรอบๆวัดก่อนนะท่านผู้ชม ว่ามีอะไรบ้างนะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศรอบๆวัดกันก่อนนะท่านผู้ชมเนาะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นต้นตะเคียนนะท่านผู้ชม ซึ่งยืนต้นอยู่นะท่านผู้ชมเนาะหลวงตาก็เอาต้นตะเคียนมาปลูกนะท่านผู้ชมเนาะ ยังไม่โตเต็มที่นะท่านผู้ชมเนาะก็เริ่มเป็นหนุ่มสาวนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะเข้าไปขอตัวเลขนะครับ กับแม่ตะเคียนทองนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวจะเข้าไปขอตัวเลขกับแม่ตะเคียนทองกันเลยนะท่านผู้ชม ดอกไม้ก็สวยนะท่านผู้ชมเนาะ เห็นดอกไม้ไหมท่านผู้ชมสวยนะ ดอกไม้นี้เขาชอบเอาไปถวายนะท่านผู้ชมเนาะ เวลาเข้าไป ดูดวงดูอะไรนะท่านผู้ชม เราจะเข้าไปขอตัวเลข กับแม่ตะเคียนทองนะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเราจะเข้าไปขอตัวเลขด้วยกันนะท่านผู้ชม ติดตามแอดมินมานะท่านผู้ชมเนาะ คุณกำลังอยู่กับเราบนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชม เราจะเข้ามาขอตัวเลขกับแม่ตะเคียนทองกันเลยนะท่านผู้ชมเนาะ พระแม่ตะเคียนทองชบาท่านก็ให้ตัวเลขถูกนะท่านผู้ชมเนาะ สวยงามนะท่านผู้ชม หากใครจะมาขอโชคขอลาภนะครับ จากคนบ้านไกลบ้านใกล้นะท่านผู้ชมเนาะ ก็เข้ามาขอตัวเลขกับแม่ชบาได้นะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะเข้าไปขอตัวเลขกับแม่ชบาเนาะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเรามาส่องกันก่อนนะครับขณะนี้เรายังไม่รูปนะเราเทแป้งไว้ก่อนนะท่านผู้ชม เห็นตัวเลขตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกล่างคลิปนะครับท่านผู้ชม เป็นตัวไหนบ้างท่านผู้ชม ตอนนี้เรายังไม่รูปแป้งนะท่านผู้ชมเนาะ เราโรยแป้งไว้ให้เฉยเนาะ เห็นตัวไหนท่านผู้ชมเห็นเหมือนกันไหม อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันล่างคลิปด้วยนะท่านผู้ชม เราจะเข้าไปรูปก่อนนะท่านผู้ชมเนาะรูปแป้งกันก่อนนะท่านผู้ชม เดี๋ยวค่อยมาดูตัวเลขสาธุแม่ตะเคียนทอง ขอสามตรงตัวตรงๆนะแม่นะงวดนี้เนาะ ขอให้ช่องเลขเด็ดคนดวงเฮง ดังปังปังเปรียงเปรียงเลยนะแม่นะ ก็มีคนเข้ามาติดตามคลิปนี้กันเยอะๆเลยนะแม่ เห็นตัวไหนท่านผู้ชมเห็นเหมือนกันหรือเปล่าท่านผู้ชม เห็นตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกล่างคลิปนะท่านผู้ชมเนาะ เห็นตัวไหนกันบ้างท่านผู้ชม เห็นตัวไหนกันบ้างท่านผู้ชมเห็นเหมือนกันหรือเปล่าท่านผู้ชม แม่ชบาจ๋าเอาชัดๆนะแม่นะเอาตัวใหญ่ๆเลยนะแม่ ค่อยคนเห็นกันเยอะๆเลยนะแม่นะ เห็นตัวไหนอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกนะท่านผู้ชม ตัวเลขที่มองเห็นนะท่านผู้ชมน่าจะเห็นเหมือนกันหรือเปล่าท่านผู้ชม เห็นเหมือนกันไหมเดี๋ยวนะขออนุญาตอีกนะ สาธุแม่จ๋า ค่อยเขียนตัวเลขชัดๆสามตัวตรงๆนะแม่นะเอาตรงๆเอาตัวใหญ่ๆเลยให้คนเห็นแล้วแบบ ชัดมากนะแม่นะเอาแบบชัดๆเลยนะแม่นะ เอาแบบชัดมากๆเลยนะแม่ สามตัวตรงๆนะแม่นะ ไม่ขอเยอะขอสามตัวตรงๆก็พอนะแม่นะ เห็นไหมท่านผู้ชมเห็นตัวไหน ตัวใหญ่นะท่านผู้ชม เห็นเลขห้านะท่านผู้ชมเนาะ เห็นเหมือนกันหรือเปล่าท่านผู้ชม เห็นเลขสองแปดแปดสองนะท่านผู้ชมเนาะ เห็นตัวเลขเป็นหนึ่งสองแปดหรือหนึ่งสองห้านะท่านผู้ชม เห็นเหมือนกันหรือเปล่าท่านผู้ชมใช่ไหมดูด้วยกันท่านผู้ชม หนึ่งสองห้าหรือหนึ่งสองแปดนะท่านผู้ชมเนาะ หนึ่งสองสองหนึ่งนะท่านผู้ชมสองห้าห้าสอง สองแปดแปดสองนะท่านผู้ชมหรือจะเป็นหนึ่งห้าห้าหนึ่ง รวมทั้งเป็นหนึ่งแปดแปดหนึ่งนะท่านผู้ชม หนึ่งสองห้าหรือหนึ่งสองแปดนะท่านผู้ชมเนาะที่ทางแอดมินมองเห็นนะท่านผู้ชม หนึ่งสองสองหนึ่งนะท่านผู้ชมเนาะ สองห้าห้าสอง สองแปดแปดสองนะท่านผู้ชม หรือจะเป็นหนึ่งแปดแปดหนึ่งนะท่านผู้ชมนะหรือจะเป็นหนึ่งห้าห้าหนึ่งนะท่านผู้ชม เห็นเหมือนกันหรือเปล่าครับท่านผู้ชม หรือว่าเห็นตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกล่างคลิปนะท่านผู้ชมเนาะ ว่าเห็นเหมือนกันไหมท่านผู้ชม สาธุแม่ตะเคียนทอง มองไปเหมือนตัวเลขซ้อนๆกันนะท่านผู้ชม เห็นเหมือนกันหรือเปล่าท่านผู้ชม มันตัวเลขมันซ้อนๆกันอยู่นะท่านผู้ชม อันนี้เลขอะไรเนาะ แล้วถ่ายมุมกว้างให้ดูนะท่านผู้ชม พอมุมนี้ก็เหมือนเลขหกสองสองหกนะท่านผู้ชมเนาะ มองไปเหมือนหกสองสองหกนะท่านผู้ชมหรือจะเป็นเก้าสองสองเก้าก็ได้นะท่านผู้ชม ก็หกกับสองตัวเดียวกันนะท่านผู้ชมเนาะ มองไปเหมือนตัวเลขซ้อนๆกันอยู่นะท่านผู้ชม เห็นเหมือนกันหรือเปล่าท่านผู้ชมตัวเลขเหมือนจะซ้อนๆกันอยู่เนาะ หกสองสองหกท่านผู้ชม หรือจะเป็นเก้าสองสองเก้านะท่านผู้ชมเนาะ ที่มองไปนะท่านผู้ชมเนาะ ข้างล่างเหมือนมีเลขเจ็ดนะท่านผู้ชม มาดูซิว่าเห็นตัวไหนนี่ เป็นเหมือนผมไหม ดูในโทรศัพท์เห็นเลขอะไร เนี่ยดู เหมือนหกสองไหม เนี่ยผมว่าอันนี้เป็นเลขหก นี่เลขสองเนาะ
อืมไอ้ล่างๆก็ข้างล่าง เป็นหกหรือเป็นหกหรือเป็นห้านี่แหละ
ข้างล่างเป็นเลข ตัวบนบ่
เออตัว
ห้าสอง
อืม
ห้าสองหกสองเนาะ
เออนี่นี่ก็ ถ้าชัดจริงก็นี่เป็นเลขหนึ่งเออ
หนึ่ง ตอนแรกผมมองเห็นมองเห็นเป็นหนึ่งสองห้าหรือหนึ่งสองแปดนี่แหละ
อืม
แต่พอรูปไปรูปมา
อืม
มันมันเหมือนเลขหกอะ
อืม
เนาะแต่ข้างล่างหกเป็นเลขเจ็ดเนาะเนี่ย
อืมใช่ อืมเออใช่
อืม
เออเป็นเจ็ดเลยนะ
อันนี้เป็นเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดหก หรือจะเป็นเจ็ดสองสองเจ็ดก็ได้เนาะเนี่ย
อืมอืมใช่ใช่
สลับกัน สามตัวก็จะเป็นหกสองเจ็ดเนาะหรือหกเจ็ดสองเนาะ
อืม
ใช่ไหม
อืม
เนี่ยหกเจ็ดเจ็ดอยู่ล่างหกอยู่บนสองอยู่ตรงนี้
อืม อืม
หก เจ็ดสองนะคุณผู้ชมหรือจะเป็นเจ็ดหกสองก็ได้นะคุณผู้ชมนะไฟตัวเลขซื้อนะคุณผู้ชม คุณกำลังอยู่กับเราบนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะคุณผู้ชมสำหรับตัวเลขที่มองเห็นในขณะนี้นะคุณผู้ชม ก็จะมีสามตัวเลขนะคุณผู้ชมนะเลขหกเลขสองอยู่ติดกันด้านบนนะคุณผู้ชม ส่วนด้านล่างก็จะเป็นเลขเจ็ดตัวเดียวนะคุณผู้ชมเนาะ หกเจ็ดเจ็ดหกหกสองสองหกหรือจะเป็นสองเจ็ดเจ็ดสองนะท่านผู้ชม เห็นเหมือนกันหรือเปล่าท่านผู้ชมอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกล่างคลิปนะครับท่านผู้ชม เห็นตัวเลขตัวไหนแคปหน้าจอไว้นะท่านผู้ชมเห็นชัดเจนอยู่นะครับท่านผู้ชมเนาะ หกเจ็ดสองนะท่านผู้ชม หกสองสองหก สองเจ็ดเจ็ดสองหกเจ็ดเจ็ดหกนะท่านผู้ชมก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ทางช่องของเราพบกันบนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชม ตัวเลขก็ขึ้นหลายตัวนะท่านผู้ชมเนาะชอบตัวไหนก็อย่าลืม ซื้อเอาตัวนั้นนะท่านผู้ชมเพราะว่าตัวเลขมันหลายตัวนะท่านผู้ชมนะ แต่ที่มองไปเห็นหกสองเจ็ดชัดเจนนะท่านผู้ชม หกเจ็ดเจ็ดหก หกสองสองหกเจ็ดสองสองเจ็ดนะท่านผู้ชมสามตัวก็จะเป็นหกสองเจ็ดหรือหกเจ็ดสองนะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับคลิปนี้เราคงจะบอกท่านผู้ชมว่าบ๊ายบาย